เอาแล้วครับตัวใหญ่แล้วครับ ตัวใหญ่แล้วครับ ตัวใหญ่แน่นอนครับตัวนี้ ดูดเลยครับ โอ้ ใหญ่แน่นอนครับตัวนี้ มีไซส์ครับ อ่ะ มีไซส์ครับ นี่ครับ หมุดครับงัดครับ งัดครับโอ้ โอ้ไม่ใหญ่ครับ ตอนแรกคิดว่ามีไซส์ครับ อือ มาครับ งัดมาอย่างเดียว โอ้ไม่ใหญ่ครับตอนแรกคิดว่ามีไซส์ครับ ไซส์สองครับ โอ้ ตอนแรกคิดว่ามีไซส์ครับ โอ้โห เออโอ้โห ไซส์สามครับ ไซส์สามครับไม่ใช่ไซส์สองนะครับรุ่นนี้ <coughs> นี่ครับ วันตับเลยครับ กบเสียวครับโอ้โห ดูไซส์ครับ ไซส์สามแน่นอนครับไซส์นี้ ช็อตเด็ดมากครับโอ้โห เป็นคลื่นตามมากัดเลยครับ ดูดปุ๊บเข้าปากเลยครับโอ้โห ไซส์ครับ ไซส์สวยเลยครับ ส่วนนะครับ กบเสียวครับไซส์สามครับ